กราบสวัสดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อค่ะสวัสดีอีกรอบพี่น้องยังอยู่บ้านตุยตุยบ่ทันได้กลับเทื่อนะคะ กลับมาแต่แปะนั่นแหละก็มาหาหน่อไม้แกง นี่นะคะหน่อไม้เลี้ยงเอ้ยหน่อไม้เลี้ยงเอ้ยนางตุย จะแกงกินแรงตอนนี้สี่โมงแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้กลับนะคะยังอยู่ที่บ้านตุยตุยคือเก่าพี่น้องเอ๋ย คราวลีโอเพิ่นมากินแกงหน่อไม้นางว่า นางมากินแกงหน่อไม้นะคะ นางเมียก็สิ แกงหน่อไม้ให้กินนี่แหละค่ะ เอฟ ซี หลายคนก็เออ เมียผัวเต็มปากเต็มคอสิให้เอิ้นจังไดล่ะคะก็ได้เสียกันแล้วเนาะ ก็ได้เสียเป็นกันแล้วก็เป็นผัวเป็นเมียแต่ว่าอือ บ่ฮู้ว่าสิได้เป็นผัวเป็นเมียกันโดนส่ำใดก็แต่ตอนนี้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วค่ะ ตกลงตกลงกันเฮ็ดคอนเทนต์ หรือว่าได้กันอีหลีเพิ่นว่า กระทั่งคอนเทนต์แล้วก็ได้อีหลี เฮ็ดคอนเทนต์ผัดได้อีหลีพี่น้องสิว่าจั่งใด โอ๊ย เน่าเหรอ เน่าอ่ะ มันเน่า เอาเน่าก็ใส่เน่า มากินแกงหน่อไม้ซ้ำค่ำพี่น้องเอ้ยเอาแซ่บๆเอาแซ่บๆอย่านางคือสิน้อยทะเด อย่านางนางตุ๋ยนี่คือสิน้อยทะเด ฮอดก็บ่ได้อันท่านได้ซอยน้องไม้นะคะไปแวะนางหน่อยนึงพากันไปขุดกบได้กบ ใหญ่ตัวเดียวค่ะ นอกนั้นแล้วก็ ไม่ได้เลยค่ะ เอาแล้วทำไมบวบเราเอาลงใส่กันเลยอ้าวใส่ จะเลือกออก ลืม แล้วแยกออกที่หลังค่ะเราจะต้มหน่อไม้ก่อน ลืมข้าแต่โคกอีเขียว อายได้พอหาเจ็บฟัง กับข้าวเบื่อ อ้ายปวดแขน
อีหาที่มามันสั้นจะมันจะห้องไปก็บอก มันมีหุ่นแล้วมันห้องหาผู้สายเฮาหาโพ อันนี้ตามจอยเขาบอกจอยมาชมเนาะ บอกจอยซื้อน้ำน้ำมาชมเหอะ
กำลังจะเดือดค่ะ
กดแล้วนะครับ
ซึ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง
มันจืดหรือยัง
วันนี้เจ๊สีแกงหน่อไม้นะครับ มากินหน่อไม้มากินหน่อไม้มากินแกงหน่อไม้บ้านแม่เสี่ยวแม่มือนี้ พี่น้องเอ้ยบ้านแม่เสี่ยวจะเป็นบูดของกินของอยาก
ไม่ได้อึดก็ใจตุ๋ยไม่อึดแต่อยาก
บ่ได้อืด บ้านแม่เสี่ยวข่อยว่ามันต้องบ่อยากกลับเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยก็ไม่ได้แต่อยากมันไปเลยเจ้ามามากไปอยากหอด
มันยังคมอยู่
เนี่ยก็ไม่ได้แต่อยาก
จะแม่นบ่อืดของกินของอยากบ้านแม่เสี่ยวข่อยโพดโพพี่น้อง
รอให้ตัวเองไปหอดเนาะมันไปหอดมันไม่ได้กัน
ทั้งกบทั้งเขียดทั้งปูทั้งปลาหน่อมงหน่อไม้โอ้ยไปมุมใดก็มีแต่ของกินพี่น้องเอ้ยจะแม่นม่วนแม่น
อยากได้ยังก็ได้กิน
บ้านแม่เสี่ยวข่อย
ตุยตุยฉายาไม่อึดแต่อยากค่ะ อีกสักพักก่อนมันยังบ่จืดซ้ำ
พี่น้องมันยังบ่จืดใช่ไหมพี่น้อง ต้มอีกสักพักหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พอดีกินซ้ำคำ แซ่บๆ
ฝีมือเจลิซี่
ใส่เธอว่าเธอแกงหน่อไม้แซ่บ
ถ้าไม่อร่อยก็โยนทิ้งไม่ต้องกิน
เธอน่ะไม่ต้องกิน
อร่อยอร่อยนะเจ๊ะ
เธอน่ะไม่ต้องกินพักก่อน
แกงให้อร่อยนะเจ๊ะที่รัก
เธอน่ะพักก่อน
ที่รักแกงให้อร่อยนะที่รัก
ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้ เราแกงไม่เป็นแต่เราก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ใส่ผักขะแยง มันเหี่ยวแล้ว
ใส่ผักกระแยงหอมๆนะพี่น้อง
ใส่หลายปะไดมันสิ
ข่อยสะอ้อนเด้ข่อยอยากมาบัดไม่เสียวคู่มือมีแต่ของกิน
โคตรโผ โมยินโฮก็ไปทานนั่นมันผู้อยู่ห้องน้ำ
เข้ามาพูดเลย
หมวก
พักก่อน
คอยขึ้นมาใต้ๆแล้วคอยมีหมวกมาอยู่อ่ะพลังซบงบมันอยู่ในหัวเจ้าของ โอ้ย
เบิ่งแน่สุดสุดเมเซียวข่อยเป็นตาสะอ่อน
แดงเบิดมือ
จ้า
เสียผ้าหน้าพรมตุ่มหู
มื้อนี้นะมันวันจันทร์นะหญิง มันวันจันทร์ได้
สวัสดีจ้า
โอ้ดีๆเมเซียวข่อย
แดงครึ่งวันค่ะเมื่อเช้าไม่ได้แดงค่ะ
ว่าไงจืดหรือยังหิวแล้วนะ
จืดแล้วมันเฮ้ยแกงหมดเลย หน่อไม้นี่มันมันบ่ก็ปกตินะมันขมนิดเดียวมันก็บ่เป็นหยังดอก
คมนิดเดียวเหรอ เขาบอกเขาต้มให้มันจืดๆไง
ใช่ คือมืดแต่ว่า
อืมอืมอืมเงี้ยน้ำก่อน
จืดแล้วพี่น้องกำลังสิหยินน้ำ
หรือว่าบ่ต้องเย็นบ่
ห่วยเปลี่ยนเลยเนาะบ่เปลี่ยนมันก็
ซีมนะ ซีมนะมัน
โอ้ย เปลี่ยน
มันก็ไม่ได้ขมอยู่นะ เปลี่ยนก็เปลี่ยนค่ะคุณสา เอาเด้อนางน้อยธรณีนะมีเราของมาเออออกอะไรพวกโล โอ้
มีเมียดีจังสิล่ะพี่น้อง
มันเห็นอยู่เหรอ มันเห็นอยู่
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกับข้าวกับปลา
คนหู เวียกยิ่งเวียกซ้ายฉันได้เบิร์ด
ได้เบิดพี่น้องเอ้ย
แต่เธอล่ะ แล้วเธอล่ะ
ข่อยบ่ ข่อยก็เป็นกำลังใจเจ้าเลยเฮ้ย
อู้
ข่อยก็เก่งคือกันเวียกก็ได้
ใครอยากได้กำลังใจเอามาแตกทั้งผัวนั่น เอามาเป็นกำลังใจซื่อๆน่ะ
ข่อยก็เฮ็ดเวียกให้เจ้าเด้อละเฮ้ย
แม่เจี๊ยบ ก็ไม่เยอะอ้อย
คอยบ่ได้อยากต้องการมากมายนะเวียกอันนั้นนะ
มันสิต่อกิน
เขาอยากได้แบบเวียกงานการสร้าง เข้าใจบ่
เจ้าสิบ่นหลายเฮ้ยเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดไปนะ หิวข้าวนี่ แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บพูน
หิวก็ หิวเกี่ยวเจ้าก็ได้กิน
พูนพูนพูนข้าวเบื่อ
เกลือลูกนกนี่แหละค่ะ
แซ่บแซ่บมื้อนี้แซ่บแซ่บเอาลูกโดดนำเด้อ เอาลูกโดดนำเด้อ ใส่ลูกโดดเข้าไปโลด
นี่คือข้าวเบอร์นะ
ใส่ข้าวเบอ ใส่ข้าวเบอเข้าไปหลายๆ
เดี๋ยว ถ้ามันเดือดตะกอน
โอดโพพี่น้องเอ้ย บ้านแม่เสี่ยวก็ได้
จะบริอึดตายากเจ้าจะต้องห่วง
ตายอึดตายอยากของกินพี่น้องเอ้ย
คันเจ้ามานั่นเจ้าบ่ต้องห่วง
เป็ดไก่ก็ซ้ำสิกิน ว่าเรื่องเป็ดเรื่องไก่ก็ซ้ำสิกินบ้านแม่เสี่ยวก็ได้ จนบ่อยากพี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็สิฆ่าเป็ดนั่นแหละให้กิน
บ่ยากหรอ
อืม ข่อยผัดบ่อยากพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหมพี่น้องเอ๋ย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 
<laughs>
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ซ้ำคำ เลี้ยงเอ้ยเลี้ยงเอ้ย อืม แกงหน่อไม้เลี้ยงเอ้ยเลี้ยงโพเลี้ยงอย่างนี้แหละ
ของข้าวของหวานมีเบิดพี่น้องเอ้ยเผือกมัน บ่ได้
บริอึดตายยาก
บ่ได้อืดเผือกมันบ้านแม่เสี่ยวพุ่น
จ้า
จะเป็นโพดเป็นโพบ้านแม่เสี่ยว
วัดดีอยู่บ่วัดดีแล้ววัดดีอีกคือเก่า
ล่อให้ไปน้ำเผยว่าบริอึดใต้อยากวัดไปอยากกะมาว่าวจนมาจนเป็นอยากหอ
เฮ้ยไปแดกพวกไหนพวกนี้เหรอ
จากเดเธอเสียพวกใดกันที่มึงดู
ข่อยรถอยากมาคูมือบ้านแม่เสี่ยวโพดโพ
มาโหลดมาโหลดมาคุมมือมานอนอยู่พี่ เวิ้งคือไปเวิ้งคนละเวิ้ง
ขั้นสั้นนะคะ ลาวทั้งแรงไปตรงนี้
ซีมึงดู
อืม
ซีมึงดูหญิง
ซิมกับแซ่บ
โน่แหละ บริสมหรอ
อืมไม่ส้ม
พุกเดตัวปลาเค็งเด้เป็นไง
ปลาเค็งบ่
อืมตัวนี้พุกเดปลาเค็งเซอร์เซอร์ซี่เมื่อในปลาขี้นอน
อืมปลาแดก
กันเธอเสียตอนมากับน้ำตัวนี้แล้วแต่เธอ
กินปลาแดก
เย็นหรือบ่น้ำนะ
สะอ้อนกินปลาแดกแม่เสี่ยวปุ่น
แซ่บ ไปรักอ้อยเข้ามา
ลำครึ่ง
แม่เสี่ยวก็ต้องโพดว่างามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย
จ้าขอบคุณค่ะ
โพดโพ น้าสาวข่อยนี่บ่เกิดมื้อนี้
อย่ามาได้ว่างามแต่สุดจ้า
<laughs> งามทั้งกายและใจ ของกินของอยากก็โอ้ยของข้าวของหวานจะเป็นโพดโพพี่น้อง
บริแต่อยากว่าเอามันมาแล้วบริกินยัง
<laughs> เป็ดไก่ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้า
ก็แม่ก็แม่พี่ฝากบอกกินนะจำจะกินนะนี่พี่ฝากกินเป็นหัวเลย
ไม่ใช่แล้วก็ใส่แว่นอยู่ตลอด
เข่ากะหลายพี่น้องเอ้ยเข่ากินกะหลายโพดโพแม่
ปากปากประแดก
กันบ่ใส่แว่นกะ
เสี่ยวข่อย
อยากถูกไก่ทางบ่เห็นบ่จือ
เออ
บ่แม่นเคินพอเสี่ยวว่าจะมาใส่เว่นไว้นะ
บ้าบ่ได้คืนแต่ว่า อยากเข้าผู้ขี่รถใกล้บ่เลี้ยวมาเห็นอันนี้ใครในใครเห็นเวทตาดำ
พอเสี่ยวกับปากประแดกเลยเนาะ จะมาแจ้ย่องกิน
จ้ามักแน่นี่แหละค่ะ
ไม่เชื่อบัดไม่เชื่อมักย่อง
อืม อันนี้จะมานอนเกิดที่เก่าอยู่คือแม่ใหญ่เถ่าเตะถิ่มได้
เออถึงถึงใจบ่
เอาจน เอาจนว่าเข้าห้องน้ำก็ได้เอื้อนออกมาแล้วบ่เอาได้นานๆสิรับซึมๆอยู่ในห้องน้ำนะบ่เอาได้
พี่น้องเอ้ย
ถึงใจบ่พอเสี่ยว
โอ้ยก็ถึงใจเลยนะ แต่คนมักว่า เห็นอีกแต่ว่าไปหาเฮ็ดก็จะไปมีอาการเนาะห้องกว้างอยู่อะไรนะลงห้องก็ได้กะเพื่อสิห้องหาหมู่เอาไม้ไปยอดเอาเนาะ
พอเสี่ยวกับมักย่องคือแม่เสี่ยวแหม่ต้องมาโพด
ได้กันเลยกันนั่นน่ะ
อันนี้ก็ใกล้ละวะโอ้ยไปก็รอก็รอกับบ่เฮียกันแล้วอันนั้นโหลด
มาอยู่นำกัน น่ะสาวก่อยวิ่งดอกน่ะสาวก่อย
อันนั้นก็ได้ไปลงห้องนึงเลยกับห้องห้าหมู่กับบ่ได้ยินหมู่ห้องห้ากับบ่ได้ยินแล้วบนแห้งเลย
พี่น้องเอ้ย น่ะสาวข่อยบ่เกิดมื้อนี้
แต่คือว่าอะไรกันไปหาเฮ็ดกับกันว่าพืชบ่ยังเต็มมาทั้งตลอดก็คือว่ามีแห้งบืนขึ้นโน่นอยู่วงๆกัน
เออ พี่น้องเอ้ยพุ่น
ยาเว้าแล้วก็บ่มีแห้ง
โพดโพดี
เฮาบ่ได้มีเครื่อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้มีเครื่องหยังใส่นะพี่น้องแกงไม้ร้อนๆแล้วก็
มีแต่หมักบวบ
บวบนิดหน่อยแค่นั้น
ความแสบจะช่วยเว้าหาพี่น้อง
แซ่บแซ่บที่มันหิวนี่แหละพี่น้อง
อืม
ประเด็นก็คือจังหอมอยู่
แซ่บเพราะว่าเฮาหิวนี่แหละค่ะแล้วสิใส่น้ำแคเบียร์ลงไปเลยนะ
ปลาลาก็คือว่าหอมอยู่เนาะ
เธอเข้ามาสิคะคุณจะหนีไปไหน
โอ้ย
สวดพี่น้องสวดสวดสวด
แต่คือว่ามันมืดคือบ่เปิดไพ่ของกันมา
โอ้ยเฮ้ยเขาเบื่อนะบ่ใส่นะ
พูน สวดสวดสวดพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่เธอ
มันลายเลยเอาเอาเอาข้างนอก
โอ้ยมันโคตรแว่นกับบ่ได้มืดปานใด
ต้องมาโพด
เฮ้ยยังจองข่อยไว้
สุดตรงนี้นะโอ้
ถ้ามันขาดนี่แหละก็จะไม่ได้นุ่งไปจอกตลาดตั้งหลัง เดี๋ยวมาแค่ไปจอกอีกนะ
สปอนเซอร์สุดต้องเข้าแล้วแหละให้แม่เสี่ยวข่อยใส่
โอ้ย ล่มก็จะแม่นพัดไปพัดมาอยากเอาลงมาพูน้ำ
ค่ะก็มีเสียเจ้า
ปวดโพ่แม่เสี่ยวโอ
สุดกับสีแดงกระเป๋ากับสีแดงเออ
้ย ดูตัง
ปากก็ยังแดงอยู่
ดูตังหัวแม่เสี่ยว
เสียแต่หมวกเนาะหมวกยังไม่สีแดง
เออ หมวกบ่มีสีแดง
ดู ตังหูแม่เสี่ยวข่อย
นมนะเฮ่เลย
นมน้ำมันเฮแล้วมันเป๊ะกันนุ่งเข้าไปเฮิงแล้วมันยอเห็ดแล้วแก้ไว้
ปวดโพ่ดิพี่น้องเอ้ย
จำรอเห็ด
นึ่งข้าวอีกบ่
นึ่งข้าวไหม้ค่ะ
นึ่งข้าวไหม
ข้าวไหม้ปลามันค่ะหอมค่ะ
จ้า
เขาก็ซ้ำสิกิน พี่น้องเอ้ย
ข้าวกระสอบร้อยกระสอบพุ่นเฮ้ย
เออซ้ำสิกิน
จ้า
ทั้งข้าวเจ้าเขา
เฮาน่ะมานอนกินอยู่พี่แล้วก็ข้าว
ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยข่อยสิมานอนอยู่พี่ละพี่น้องสิมานอนเยือนแม่เสี่ยวพี่แลบัดนี้
มาโลดมาโลด เฮ็ดไว้แล้วก็มากินแต่ว่าเฮ้ยเนาะ
ข้าวเฮาน่ะไว้ขาย
เฮ็ดไว้แล้วก็มากินตัวเนาะ
แม่น
เลย
สิมาอยู่บ้านแม่เสี่ยวพี่ละของกินของอยากบ่ได้อึดพี่น้องเอ้ย
มาโลดมาโลดเฮ็ดฮอนก็ออกย่ำแรงก็ออกลอยจะคอกไปหาเฮ็ดฮอน โบดมันไปแล้วก็บ่ได้ แม่นคือใส่เลือดขาดังโป้งแล้วไปหา
แต่ละมื้อน่ะตัวตัวเอง
มาทุกวันแม่เสี่ยวก็สิขาหมูพุ่นละให้กินพี่น้องเอ
เลือดขาดังโม
หมู
้ย
โป
ตัวเดียวก็บ่หมูตัวเดียวก็สิขาสู้กินเลย
อันหมูนะเออพังเบิงข้างนั้นก็ขาที่ต้มนองมัน
เออ
มาเธอมันเดือดแล้ว
ของสมของหวานของข้าวโอ
มันได้มันได้น่องจากสิต้มน่องมันสู่กิน
้ย จะแม่นข่อยสะออนพี่น้องพุ่น
จะใส่ ใส่ปลาลงไปแล้วนะอ๋อ
อื้อหือ พุ่นพี่น้องปลาแดก
เอาใส่เบิร์ดบ่
โอ้ยเบิดเลยแล้ว
ยังมันเค็มเลย
ปลาแดกก็โอ้ย
มันบ่เค็มหรอกเฮ้ยปลาแดกปลาแดกหวาน
อื ม
ปลาแดกหวานปลาแดกปลาแดกกับหวานปลาแดกไม่
อื้อหือ
นัวปลาแดกนะกะว่าโจโจอยู่
เกลือเจ้าน่ะเธอ
เออ
เธอเคยกินบ่บ้านเธอมีบ่มีบ่ปลาแดกหวาน
ปลาแดกกับหวานพี่น้อง
เธอหนาไม่แม่ใหญ่ต่ำ
บ่ทุกคนเคยได้กินปลาแดกหวานบ่คัน
บ้านแม่เสี่ยวข่อย
เธอหนาให้แม่ใหญ่ต่ำมันนะเด้
ผู้ใดบ่เคยไปกินปลาแดกหวานมากินบ้านนางตุ๋ยเด้อ
บ้านแม่เสี่ยวข่อยโอ้ย
ให้แม่ใหญ่มาต่ำมักฮุ้งใส่กระปูดองเธอนา แม่ใหญ่ผู้นอนข้างหึงๆอยู่นะ
พุ่นพี่น้อง พี่น้องอยากกินน้ำบ่พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
แกงหน่อไม้ซ้ำคำ
ให้แม่แทนมีเห็ด
แกงหน่อไม้สำคัญนะพี่น้อง
เนาะมีเห็ดฮูนูฮูมาแต่เนาะ
เออมันไม่ได้ได้เฮ็ด กระสร้างมันแซ่บอยู่ดอก
เออ
อืมแซ่บคือเก่า
เรื่องแสบมันแสบอยู่แล้วจ้า
โอ้
ยังไงก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ
ใส่หยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
ข้าวลิโอดข้าวมากินตำมะคุงมากกินแจงหน่อไม้เฮ้ยบ่ได้เลี้ยงยาก
ของโปรดข่อยได้เฮ้ย
จ้า
พอเสี่ยวนั่น
นั่นแหละมันจะง่ายจ้า
ของโปรดข่อยได้พี่น้อง
เข้าป่าหากินอยู่ป่าผู้แห้งดีค่ะ
กินแล้วก็แล่นเข้าแต่ห้องน้ำมื้อนี้มื้อแรกนี่ซ้ำสิได้ปุ๊กันเข้าห้องน้ำโอ้กูเมื่อยเด้
จ้า
ของกินของอยาก
หน้าสาวก็เห็นพี่ไอ้ายเข้ามาได้ก็เข้าออกมามาได้เข้าไปจะเข้าไปกินยัง
ยิงขี้พี่อ้าย
โล
ละเมยนำ
สวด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 
ก็ไรมันขวัญฮะนะ
สวดอื
ผงชูรสยังไม่ได้ใส่เลย
ม สวด
โอ้ยมาบวกมันเรียกพวกมันเป็นเจ้าบอ นั่น
คนมันติด เพราะว่าเข้าเบื่อ
พี่น้องเอ้ย
ซีมึงดู
ผู้ใดได้ไม่เสี่ยวเป็นเมียนี่
ซีมึงดู
ชิมได้บอกบ่มัน
ซีมเบิ้งมันว่าถ้าได้จืดกันซีมเบิ้ง
บ่มีปลาอุ้ย
เอ้ย
บ่มีปลาหน่อยใส่เนาะ
หนัวปะ
อืม
เป็นอะไร
จาง
เจ้าน่ะจ้างตลอดเลยเจ้าจีว่าเจ้าสูตรอำมาลาจะฟ้าให้คอยซีมก่อน ไม่ ฉันบ่ได้เสื้อใจเธอนะอันจางๆนะเข้มฉันได้กันจนกัดลิ้นตวดๆยังว่า
จางนะเฮ้ยเอ้ย
เจ้าอย่าเข้าว่าวหลาย
ว่าวอีหลีจางเอาพัก เอาเอาเอาปลาแดกอะไรมาเอาเอาน้ำปลาก็ได้มา
โอ้ยไปสิใส่น้ำปลาแกงน้ำใหม่ก็ได้ เบิร์กเสียปลาแดงให้หน่อยนึง น้อยนึงนะ พัฒนามันเซอร์เออพอ อุ้ยเค็มดียันเค็มดี พอ ห่วย
ปลาแดกหยังสีเข้มปลาแดกเมเซียหวานเมเซียบอกว่าปลาแดก
อย่าอย่าไปเสื้อว่าปลาแดกหวาน
ปลาแดกเมเซียวข่อยหวานเมเซียวเขาบอกว่าใส่ละลายโหลดปลาแดกหวานที่ใจ
เออมันแสบเออ
ใครอยากได้เมเซียวเป็นเมียเด้อพี่น้องใครอยากได้เมเซียวข่อยเป็นเมีย
หน้าเธอเวลาเบิ่งดูอย่างนี้เห็นชัดนะแต่เบิ่งข้างนอกบ่ได้เห็นนะ
รอยจุดด่างดำเหรอ เหรอ
เดี๋ยวคืนนี้ฉันจูบออกให้หมด
อย่าสู้มาที่ทำให้เห็นสัตว์
โอ้ยย่านตายแต่บ่รอ
ทำไม
รออยู่ดอกผู้อื่นบ่ว่ารอก็สิว่ารออยู่ดอก
แม่นบ่
อืม
เมียก็ยองดีดี
บ่ได้ย่องเลย
ผัวก็เป็นคนมักยอง
ซีไม้ซีไม้พ่อนะประแดกนะพ่อนะ
โอ้ยเนาะ
มันได้แล้วก็เอาผักขะแยงพึกลง พอเอาอันนี้ลงมานี่ ผักขะแยง
เอาตรงๆนะยังจาง
โอ้ยโอ้ย
น้ำปลาน้อยหนึ่งเนี่ย
พอนะห่วย ปลาแดกใส่ต้องจองหนึ่งแล้วยังสิมาอันนั้นอยู่
ปลาพี่น้อง ของอีสานบ้านเฮาพี่น้องอยู่ไสก็บ่เท่าบ้านเฮา
มันเป็นอีสานอันนี้ลาวค่ะ
ก็ลาวนั่นแหละลาว
พอพอพอไปนี่ พอมันปลดปิ๊บนึงพอจะคนหลาย
ซีม
ซิมอีกแล้ว
ไปไปจะลงไป
บ่ฮึ
ซีมอีก
ซิมมันยังเป็นจ่อง อ๋อ ซิมไม่ได้กับเค็มซิมไม่ได้กับเค็ม โอ้ยเทจะว่าได้เทลงหม้อ
พี่น้องเอ้ยซีมมาได้กระจางซีมมาได้กระจาง
หยุดพอพอแล้ว
เมียกระเข้มเมียกระเข้มพัวกระจางกระจาง
เขาเจ้าของกินเค็มไปอยู่น้ำอำมาลาเด้อกันนั่นนี่เด้อ
<laughs>
เดี๋ยวมากินกันพี่น้องเอ้ยแบบนี้กินแกงหน่อไม้นะคะไม่ได้กินกัน ไปติดตามทางช่องเจเจี๊ยบกันแล้วกันนะคะ แต่การฝีมือลิโอน้อยหนึ่ง ข้างในเพื่อนเฮ็ดในสิเข้มหมูสิกินน้ำบ่ได้
พี่น้อง
พี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้อง กดติดตามคอมเมนต์เข้ามานะพี่น้อง
จ้า
กับ
กะอะไร
กินแกงใหม่กันพี่น้อง
มือนพอกันไหมคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้
มือพอกันใหม่คลิปนี้นะไม่เอาตอน
ที่บ้านตุยๆกันแล้วกันพี่น้อง กินแล้วแล้วก็สิพากันกลับบ้านนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ดทุกัคนค่ะ
คร บ
ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
ตรงมันยืนอยู่นะแม่แม่นะไปแล้วแต่ยานะ